โนอิติปิโส ภควาสุขโตอิติปิ
ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงโคจรย้ายราศีพ้นจากการทับดวงโลกพ้นจากดวงประเทศไทยในรอบ 7 ปีจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ลัคนาราศีตั้งแต่ 6 มีนาคม 2559 ดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกทั้งในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าดาวมฤตยูเป็นดาวพยมดาวแห่งการทำลายล้างอาเพศเพศภัยโคจรเข้าทับดวงโลกดวงประเทศไทยทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในการดำรงชีวิตของมนุษยชาติโดยเฉพาะเรื่องของโรคติดต่อที่ชื่อว่าโควิดอีกทั้งยังส่งผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองการดำรงชีวิตอาชีพทั้งหลายในการทำงานเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนี่คือผลแห่งดาวมฤตยูเทพเจ้าแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างสิ่งเดิมๆและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้ก่อกำเนิดขึ้นบนโลกธาตุแห่งนี้บัดนี้ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูจะโคจรออกจากราศีเมษออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศไทยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนกระดุมพระของโลกของประเทศไทยเมื่อ 84 ปีที่แล้วเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนพฤษภเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น 2 เหตุการณ์ครับพฤษภเป็นเรือนกระดุมพระที่แปลความหมายว่าการเงินในระดับโลกครับเกิดการแลกเปลี่ยนด้วยเงินตาครั้งแรกของโลกในประเทศไทยในช่วง 7 ปีที่ดาวมฤตยูเข้าพฤษภใน 84 ปีที่แล้วเกิดการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนี่คือเหตุการณ์แรกครับดาวมฤตยูเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของโลกของประเทศเหตุการณ์ที่2ครับเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าเรือนกระดุมพระเรือนเงินของประเทศของโลกก็เล็งไปที่เรือนมรณะที่แปลว่าความสูญเสียความตายเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นครับคือสงครามโลกครั้งที่2ในช่วง 7 ปีนั้นที่ดาวมฤตยูเล็งเรือนมรณะได้เกิดเหตุสงครามโลกครั้งที่2เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในครั้งนี้ครับ 84 ปีถัดมาที่ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าเรือนกระดุมพระของโลกและเล็งเรือนมรณะของโลกเราจึงจำเป็นต้องดูสถิติในครั้งก่อนในครั้งเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์มาเตรียมตัวครับว่าอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจระบบการคลังการเงินของโลกครั้งยิ่งใหญ่ใครที่เล่นเรื่องค่าเงินทำงานเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนตลาดเงินตลาดหุ้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลา 7 ปีต่อจากนี้อีกทั้งในเรื่องของสงครามการสูญเสียจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เราก็ต้องกลับมาโฟกัสและระมัดระวังตั้งตนบนความไม่ประมาทเช่นกันครับแต่ในวันนี้ครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญสูงที่สุดคือดวงชะตาของทั้ง 12 ลัคนาราศีที่เป็นกัลยาณมิตรของผมครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชผมจะได้วิเคราะห์และพยากรณ์จากสถิติเดิมเมื่อครั้ง 84 ปีที่แล้วที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าราศีพฤษภว่าการโคจรย้ายเปลี่ยนแปลงราศีในครั้งนี้หลังวันที่ 8 มีนาคม 2566 ทั้ง 12 ลัคนาราศีดวงชะตาจะเป็นอย่างไรอะไรจะดีขึ้นอะไรต้องระมัดระวังเข้าไปผ่าดวงชะตาภาคพิเศษกันใน EP นี้ได้เลยครับ ลัคนาราศีพิจิก 8 มีนาคม 2566 ถึง 18 กรกฎาคม 2572 7 ปีโดยประมาณครับชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับอิทธิพลจากการโคจรโยกย้ายของดาวมฤตยูจากเรือนอริราศีเมษเข้าสู่เรือนปัตตนิราศีพฤษภ 7 ปีต่อจากนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับอิทธิพลแห่งดวงดาวที่มีความหมายชัดเจนในเรื่องของการปฏิรูปปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยความเซอร์ไพรส์ความทันสมัยความแตกต่างความโดดเด่นนี่คือความหมายที่ดีก่อนนะครับของดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นครับ7ปีต่อจากหลังวันที่8มีนาคมชาวลัคนาราศีพิจิกหากอยากให้ดวงชะตาของตนเองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ไม่ควรย่ำอยู่กับที่ทำอะไรในแบบเดิมๆควรจะต้องเชนต้องเปลี่ยนนะครับทั้งในเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องครอบครัวลองตรวจตัวเองดูครับอะไรเดิมๆที่เราทำไปแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยขอให้หยุดละเลิกแล้วถือโอกาสนี้เปลี่ยนแปลงเพราะดาวมฤตยูเขามาทำลายเพดานดวงชะตาทั้งในด้านดีด้านร้ายนั่นหมายความว่าดวงชะตาของท่านต่อจากนี้7ปีดวงจากยาจกจะขึ้นได้ถึงมหาเศรษฐีแต่ในขณะเดียวกันมหาเศรษฐีก็สามารถตกลงมาเป็นยาจกได้เช่นเดียวกันก่อนหน้านี้ชาวพิจิกท่านใดที่ดวงชะตามีปัญหาดวงชะตาขึ้นไม่สุดดีได้ไม่เต็มที่เจอแต่ปัญหาทั้งหลายนะครับต่อจากนี้ไป7ปีต่อจากนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านขอให้ท่านมุมานะลุยเต็มที่ดาวมฤตยูชอบคนกล้าหาญเกลียดคนย่ำอยู่กับที่ไม่ชอบคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าศึกครั้งนี้หากท่านกล้าได้กล้าเสียแบบมีสตินะครับมุ่งไปข้างหน้าไม่มองโลกในแง่ลบๆมองในแง่บวกชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแบบผิดลูกหูลูกตาได้ภายใน7ปีนี้เลยทีเดียวครับบางคนจากคนธรรมดากลายเป็นคนโด่งดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนประสบความสำเร็จได้ด้วยซ้ำเวลาดาวมฤตยูเล็งลัคนาอันนี้คือเรื่องดีนะครับส่วนเรื่องควรระวังดาวมฤตยูก็มีความหมายอีกแง่หนึ่งคือดาวแห่งความตายดาวแห่งการทำลายร้างดาวอาเพศเพศภัยเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิ 8 มีนาคม 2566 ถึง 18 กรกฎาคม 2572 โดยประมาณ 7 ปีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องประคับประคองในเรื่องของครอบครัวความรักหุ้นส่วนเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดอีกทั้งดาวมฤตยูเล็งลัคนาต้องระมัดระวังสุขภาพความเจ็บป่วยของท่านมีโอกาสที่ท่านจะต้องเดินทางต่างประเทศโยกย้ายบ้านเรือนถิ่นฐานชีวิตมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงขั้นรุนแรงแต่อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีก็ได้ไม่จำเป็นต้องร้ายอย่างเดียวนะครับอีกทั้งดวงชะตาของท่านอาจเกิดเหตุเพศภัยขึ้นมานะครับถ้าหากท่านขาดสติผิดศีลผิดธรรมเพราะนั้นต้องอยู่ในศีลในธรรมอีกทั้งดวงชะตาของท่านยังมีโอกาสสูญเสียของอันเป็นที่รักคนสัตว์สิ่งของจากเป็นจากตายจากร้ายจากดี ตรงนี้แก้ได้นะครับด้วยการทำบุญโรงศพเป็นประจำทำบุญไถ่ชีวิตเป็นประจำก็ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีได้นั่นเองครับเอาเป็นว่าช่วง7ปีต่อจากนี้มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ท่านสามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดทำในสิ่งที่ปกติคนธรรมดาทำไม่ได้ตัวท่านเองไม่คิดว่าจะทำได้บุญบารมีหรือเพดานดวงชะตาของท่านไม่มีทางไปถึงช่วงนี้ท่านไปถึงแน่นอนแต่ในขณะเดียวกันใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะที่ประมาทในชีวิตทำอะไรผิดศีลผิดธรรมทำอะไรไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาก็มีโอกาสเกิดอาเพศเพศภัยในขั้นที่ท่านคาดไม่ถึงเช่นเดียวกันนั่นเองครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้ท่านจงรับรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นโอกาสทองของท่านแล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ครับดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้เปรียบเหมือนเหรียญสองด้านดาบสองคมจงใช้คมฝั่งที่เป็นประโยชน์กับท่านและหลีกเลี่ยงคมของมีดที่จะทิ่มแทงตัวท่านให้ดีแล้วท่านจะได้แต่ผลประโยชน์ได้แต่สิ่งดีๆในการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวมฤตยูในวันที่ 8 มีนาคม 2566 นี้อย่างแน่นอนครับ โดยสรุปครับจุดสำคัญที่สุด 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูโคจรย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวมฤตยูโคจรออกจากการทับดวงโลกดวงประเทศทุกคนพลาดไม่ได้ครับวันที่ 8 มีนาคมนี้เราจะต้องนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในดวงชะตาเราในกายสังขารขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ดวงจิตดวงใจของเราความคิดของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราสิ่งที่ไม่ดีฝากไปกับดาวมฤตยูดาวพระยมดาวแห่งความตายดาวแห่งการทำลายล้างนอกจากออกไปจากดวงประเทศไทยออกไปจากดวงโลกแล้วนำสิ่งไม่ดีของเราออกไปจากชีวิตเราด้วยครับเพราะฉะนั้น 8 มีนาคม 2566 ทุกคนต้องหาโอกาสในการทำบุญใหญ่ทำบุญใหญ่นี้ครับเราต้องทำบุญโลงศพต้องทำบุญถวายผ้าบังสกุลผ้าห่อศพต้องทำบุญถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสะดุ้งมารหน้าตักอย่างน้อย9นิ้วขึ้นไปต้องทำบุญถวายผ้าไตรจีวรชุดบวชสังฆทานปัจจัย4รวมถึงหาโอกาสทำบุญใหญ่ในการสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถเพื่อเปิดดวงชะตาผมอาจารย์ซันมหาทศดาราวันที่ 8 มีนาคม 2566 จึงได้เชิญชวนเรียนเชิญกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชทุกท่านทุกคนแฟนคลับทุกท่านทุกคนทั้งที่เป็นแฟนคลับกันมายาวนานทั้งที่เพิ่งมาชมรายการผมจะจัดงานทำบุญใหญ่ณวัดทรัพย์สโมสรเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงฆ์จำนวน 14 รูปตามกำลังของดาวมฤตยูเจริญพระพุทธมนต์สวดนพเคราะห์เพื่อปัดเป่าทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยเสนียดจันไรสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากดวงชะตาทุกท่านทุกคนและจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์ที่เป็นพระครูประหลัดอีกหนึ่งรูปมาทำพิธีบังสกุลตายบังสกุลเป็นนำสิ่งที่ไม่ดีของทุกคนฝากไปกับดาวมฤตยูที่กำลังจะเดินทางออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยและจะไม่กลับมาอีกแล้วอีก84 ปีจะนำทุกคนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้มันตายไปให้เกิดใหม่มารับสิ่งดีๆในพิธีครั้งนี้ครับเราจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานถวายโลงศพบริจาคผ้าห่อศพทำบุญร่วมสร้างพระอุโบสถหลังคาพระอุโบสถจะมีพิธีครับตัดเล็บมือทั้ง10 นิ้วตัดผม5 เส้นแทนด้วยขัน5นำรูปถ่ายนำเศษเสื้อผ้าของทุกคนมาทำพิธีสะบัดเคราะห์ลอยเคราะห์ไปพร้อมกับปลา114 ตัวที่เราจะปล่อยกันในวันนั้นเป็นการทำบุญใหญ่ด้วยนะครับและผมจะได้ทำพิธีบวงสรวงสักการะน้อมส่งดาวมฤตยูให้ย้ายออกไปจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคนเปิดดวงชะตาเปิดมหาโภคทรัพย์สะบัดเคราะห์รับโชคให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมพิธีช่วงท้ายครับเราจะมีการนิมนต์พระสงฆ์อีก4 รูปมาทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายผมจะนิมนต์ให้ท่านสวดมาติกาเพื่อเป็นการส่งสิ่งที่ไม่ดีดวงจิตดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรคุณไสยมนต์ดำอวิชชาทั้งหลายที่ติดมาในดวงชะตาของทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีพิธีครั้งนี้เข้มข้นเข้มขลังเพราะจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ส่งดาวมฤตยูออกจากดวงชะตาของประเทศของโลกเพราะอีก84 ปีข้างหน้าผมคงไม่มีชีวิตอยู่คงจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาในการทำพิธีแล้วครับเพราะนั้นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตคือครั้งนี้ครับฝากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายในชีวิตไปกับดาวมฤตยูให้พาออกไปจากดวงประเทศดวงโลกออกจากโลกธาตุของมนุษยชาติทั้งหลายพลาดไม่ได้ครับทุกคนต้องมาร่วมพิธีในครั้งนี้รับเพียงจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทำบุญถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานปล่อยปลา114 ตัวทำบุญโรงศพ1โรงทำบุญบริจาคผ้าห่อศพรวมถึงทำบุญร่วมซ่อมแซมร่วมสร้างหลังคาพระอุโบสถวัดทรัพย์สโมสรใครเดินทางมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดเดินทางไกลไม่ได้สามารถฝากดวงชะตามาได้เพราะครั้งนี้ครับเราต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดประเทศเกิดจังหวัดเกิดมาผูกดวงชะตา มาทำพิธีคนที่เดินทางมาด้วยตัวเองต้องเตรียมเล็บเตรียมผมเตรียมเศษเสื้อผ้าเตรียมรูปถ่ายเป็นการทำพิธีแบบเข้มข้นเข้มขลังส่วนบางคนครับไม่มีปัจจัยร่วมบุญร่วมพิธีแต่อยากเดินทางมาด้วยก็ขอให้ท่านมีเพียงแค่ค่ารถไปค่ารถกลับหรือขับรถมาเองมีน้ำมันขับมาขับกลับก็สามารถร่วมพิธีได้เพียงขอให้แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ทาง LINE แอดทางเบอร์โทรศัพท์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเพื่อจัดเตรียมเก้าอี้เพราะเราจะไม่รับ walk in หน้างานนะครับมาแบบไม่แจ้งเราไม่สามารถรับได้เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายครั้งที่แล้วคนมาร่วมพิธีเรือนพันครั้งนี้เราจะจัดให้ดีขึ้นเรียบร้อยขึ้นศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเข้มขลังขึ้นได้ทำบุญมากขึ้นเพราะอย่างที่บอกครับจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผมที่จะได้ทำพิธีส่งดาวมฤตยูออกจากดวงโลกดวงประเทศไทยจึงขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนมาร่วมบุญมาร่วมพิธีเพื่อเสริมดวงชะตาในครั้งนี้อีกทั้งเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันได้พูดคุยกันในพิธีนะครับแล้วเราเจอกันวันที่ 8 มีนาคม 2566 เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปพิธีสวดนพเคราะห์พิธีสงฆ์เริ่มเวลา 20 นาฬิกา 14 นาทีแล้วพบกันในงานพิธีนะครับรีบลงทะเบียนรีบจับจองที่นั่งด่วนแล้วพบกันครับขอบคุณทุกท่านและขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ